โอ้โหเฮีย เฮ้ยทุกคนดูดิผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งแบบ แบบเยอะมากเลยเว้ยแบบโอ้โหเว้นกันแบบเว้นระยะหลายรอบเลย แต่นี่เว้ยทุกคนดู นี่เห็นปะ เนี่ยนี่ การดูต้อง110 ครั้งโอ้โหแบบเขากดผิดเข้ามารัวๆเลยเว้ย ซึ่งมันก็เป็นแบบ Blox Fruits ที่แบบ มันมีหลายคนเขาเล่นกันเนาะก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากหรอกอยากอวดเนี่ยอยากอวดเฉยๆ เอาล่ะวันนี้ทุกคนผมก็ไม่ได้จะแบบก็ไม่ได้อยากโชว์อะไรก็110 ครั้งมันก็เยอะนะที่แบบ ปกติเดอะมิมิกมันตอนนั้นมันก็ไปถึง200กว่าเนาะ รอบนี้มันก็แบบโอ้ยช่างมันมาเข้าประเด็นเลย คือผมนั่งเล่นเกมอยู่ใช่ปะเสร็จปุ๊บ นี่ไปเห็นปะ ภาพนี้มันดึงดูดตาผมมากเลยด้วยแบบ มีคนสองคนด้วยอันนี้โคคุชิโบใช่ปะ กับวันนี้ ไอ้อะไรวะมันชื่ออะไรนะ น้องมันอ่ะน้องมันชื่ออะไรอ่ะ เนี่ยที่มันแต่งเหมือนแต่งตัวเหมือนคนเบียร์เนี่ยเห็นปะ ไม่ใช่หน้าลิงนะไม่ใช่หน้าลิงนะแบบแต่งตัวอย่างเงี้ย ชื่ออะไรวะ โอ้โหเนี่ยเห็นปะแต่งตัวเหมือนคนเบียร์เนี่ยเห็นปะ เนี่ยที่แบบมันใส่เสื้ออย่างเงี้ย แล้วแบบโหดๆอ่ะ โหดๆในเรื่องอ่ะใช้ปานตะวันอ่ะนั่นแหละ เนี่ยเห็นปะเขาตีกันอยู่เลยเว้ยเสร็จปุ๊บ เกมเขียนว่า Ro Fruit ซึ่ง ผมก็มั่นใจว่ามันน่าจะเป็นแบบ ของ One Piece ไปดูคลิปกันเลย เสียงดังเหลือเกิน เนี่ยซึ่งผมก็ไปเล่นมาคร่าวๆเนาะเสร็จปุ๊บ ไอ้ มันไม่มี quest เว้ยทุกคน คือแบบ ผมก็ไปวิ่งหา quest อยู่เพราะว่า Blox Fruits ผมก็ไปเล่นมาแล้วเนาะเสร็จปุ๊บมันมี quest ไปเฮ้ยเอ้า What the โหแบบโดนทีเดียวตายหมดแล้ว เฮ้ยมันมีคนมารังแกคนไก่วะ มันไม่คนนะเว้ย โอ้ตอนนี้ผมก็เวล15แล้วเนาะ เกมนี้ก็ดูแบบฟาร์มเวลง่ายๆมากเลยแบบ ต่อยปั๊วปั๊วปั๊วดูดิได้ตั้ง500ได้ตั้ง500เวลเลยนะ อุ้ย เชี่ย อย่ายุ่งนะเว้ย ปุ๊บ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  โอ้ผมว่าผมเล่นไปสักพักผมโดนมาฆ่าอีกแน่เลย เชี่ยทำไมมันโหดจังวะ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมจะรีบฟาร์มเลยเว้ยแบบ เนี่ยโหดเหมือนบักตะกี้นี่เลย แต่ผมจะไม่ฆ่าเขานะเว้ยผมจะเอาผลมาแจกเชี่ยแบบ คนดีจัด ก่อนอื่นเราก็ต้องฟาร์มเนาะเพื่อที่แบบไต่เต้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อุ้ยปกติ stat ที่ผมอัพก็จะเป็นพวก melee เนาะเพราะแบบ ยังไงเราก็ไม่มีคนมาช่วยหาผลปีศาจให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องยืนลำแข้งได้เองเว้ย อย่างเท่ ไอ้ที่ในแชทเขาคุยอะไรกันวะ กันอยู่ มัน save ไหนอ่ะ บอสแชงอ่ะฮะไม่มีบอสแชงได้เหรอวะ เอ้าแล้วอีกคนนึงบอกไม่มีจุด save สิ
A few minutes later.
เสียงเมาส์ดังวะ ดังแหละช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เฮ้ยผมมีตอนนี้ผมว่าแบบ ผมโหดขึ้นเลยเว้ยดีที่สำหรับ ตอนนี้เวล26แล้ว เราต้องรีบไปแบบต้องรีบเอาเวลไง เอ้า อ๋ออันนี้ว่ายน้ำเหรอ ไม่ว่า bug เฮ้ยอันนี้แชงก็วะ อ๋อจุด save อยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ รีบ save รีบ save เรียบร้อย เฮ้ยกูวิ่งไงเฮ้ยเฮียกด control วิ่ง โซคีนคืออะไร อ๋อโซคีนคืออันที่มันถืออยู่ใช่ปะ Shark Saw ก็ของ ไออะไรอะปลาดุกอะที่แบบมัน ฟันอาคาอินุทุยฟันไออะไรอะฟันโซโล เฮ้ยเขาเอ้า เฮ้ยตอนนี้ผมข้ามเวลไปปะวะ โอ้เขาแบบตีสบายมากเลยเว้ยผมแบบวิ่งไปปุ๊บเอ้าตายแล้ว จานผมตีด้วย อ๋อเอ้ามันมีปิด PVP อยู่นี่ไง พี่เองน้อง พี่เองครับ ปึ๊บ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  ต้องรัดเฮ้ย เฮีย <laughs> ผมได้เว้ย นางแอคเลย เล่นกันมาอย่างเยอะ อัพอะไรดี ผมต้องอัพไปขั้นเป็นตอนด้วยผมว่าแบบนี่ เอา ต้องกด confirm ก่อนเหรอ เฮ้ย
Hello there.
ชื่อโมเข้ามา โมก็อัดคลิปอยู่เพื่อนอย่าเลยเว้ย อัพค่าอะไรเดี๋ยวต้องอัพค่าผลด้วยปะ เออเอาค่าผลไปก่อนกับอัพค่าไอ้นี่ วิดรอปแชงเหรอดรอปเหรอ อ๋อไม่มันตายเออ มาผมจะซื้อคาตานะไว้แบบ เริ่มแรกมันต้องเป็นอย่างนี้อ๋ออ๋อ เอ๊ะอะไรวะ อุ้ย เกาะทะเลทรายคุ้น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  เฮ้ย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  โอ้โห แรงมาก ฮึบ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  ฆ่าแบบไม่มี quest ครับฆ่าแบบไม่มี quest ฮึบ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  ตายดิตายดิเฮ้ย เออ เอา เอาเฮ้ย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  เชี่ย โมขอบนหน่อย โมเอ้า <laughs>
Bye, have a great time.
อ้าว เอ้ามันตายแล้ว วี วีโมมันโหดแล้วแน่เลย วี ชื่ออะไรวะ เอ้า ดาบชิซุยเออเนี่ยเจ้าของดาบชิซุยกูจำได้ยีเป็นไงล่ะ ไม่เคยดูสักตอน อุ้ยผลหาไงอ่ะเอ้ามันออกไปแล้ว แบบทักหากันทักหากัน พี่โมขอผลหน่อยพี่โม พี่โมอยู่ไหนวะ เอ้า เอ้าเฟซพี่โมไหนวะ โอ้ตายละ ไม่มีผลอย่างนี้เรารอดไปเนี่ย แต่นะเดี๋ยวผมทักหาพี่โมก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ขอแบบฟาร์มเวลเร็วๆไง ไปตอนนี้ผมทักหาโมแล้วเว้ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแบบ พี่โมก็แบบ ขี้งกกันหน่อยๆเออขี้งกกันหน่อยๆ เว้ยแต่แบบนี้มันไม่อะไรมากหรอกมั้งน่าจะให้มาแหละ ไม่เป็นไรเว้ยยืนด้วยลำแข้งของตัวเองชี เฮ้ยคนนี้ใช้ผลไฟ พี่หาคนก่อนพี่หาคนก่อนหาความรู้ไง เออต้องทุกคนเออ หาผลยังไงอะ ยังไงได้บ้างใช่ต้องหาผลยังไงได้บ้าง อ่าดิ ผมรู้ไอ้นี่คนไทยนี่เป็นไงเซนเยอะไงเซนดีเซนดี ไม่รู้เอ้า <laughs> เอ้า สุ่มบวกรอเกิดสุ่มบวกรอเกิดก็มา <laughs> สุ่มบวกรอเกิด สุ่มผลที่โหนงที่โหนงไง กี่บาทหรอเนี่ยต้องแบบพิมพ์ดีๆไง กี่บาทหรอ แบบกี่บาท <laughs> โอ้ยถ้าตังค์30,000เนี่ยจะมีตังค์ไปสุ่มได้ไงวะ ปึ๊บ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  ไปเว้ยรีบฟาร์มรีบฟาร์มยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอ้า มาฆ่าใครตายวะ เพื่อนขอโทษ เอ้าเขากด reset กันหมดเลยอะ เอาไม่มีคนบอกเลยว่ากี่บาท เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมควรไปหาฮาคิดีปะฮาคิน่าจะอยู่ตรงต้นไม้นะ จากประสบการณ์อัน มากมายจากการเล่น Roblox ไง คลิปไม่ลงแล้วไปเล่นแต่ Roblox อุ้ยทุกคน random ผล 250,000 ก็ขออภัยด้วยคำหยาบด้วยนะครับเพราะว่ามัน ผมยังไม่ค่อยได้ปรับเลยช่วงนี้ก็เพื่อนก็กำลังจะไปอันนี้พอดี ไม่ใช่เพื่อนดิก็คุณเบียร์แหละคุณเบียร์เขากำลังจะไปอันนี้กำลังจะไปเรียนต่อ ต่างจังหวัดทุย <laughs> ย้ายโรงเรียนนั่นแหละเขาไปเรียนสายอาชีพเนาะเสร็จปุ๊บ เขาเรียนคนละสายกับผมเขาก็แบบ เลิกจากลากันไป ร้องไห้แบบ <laughs> ทุย ก็นั่นแหละเว้ยผมก็เลยแบบ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเอียเขาอ้างไม่ลงคลิปแล้ว อ๋อแล้วทำไมตัวนี้มันโหดกว่าตัวข้างล่างวะ ใช่ปะ ดูดิ อุ้ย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 อ๋อ รู้สึกว่าทุกอย่างมันโหดร้าย หรือว่าผมควรอัพดาบก่อนดีวะ หรือว่าเราควรฟาร์มตังใช่ปะใช่ปะทุกคนเราควรฟาร์มตังปะ ถ้าเราฟาร์มตังแล้วก็มีผลใช้นะเว้ย มา ค่าเอาดาบชิซุยเย้ค่าเอ้า <laughs> เราง่าย ทำไมมันยากจังวะแต่ละอย่าง
A few minutes later.
เอ้าเซิร์ฟวีฟรี เอ้า อุ้ย เกมดีนี่ เกมดี ถ้าเซิร์ฟวีฟรีก็เราก็ ชิวๆหาผลแป๊บเดียว ไม่อยาก เฮ้ยทำไมชิซุยมันโหดจังอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมสร้างเซิร์ฟวีก่อนแป๊บนึง เจอกูแน่ จะกลับมาล้างแค้น <laughs> จะกลับมาล้างแค้น
A few minutes later.
เพลงสุดเร้าใจ เฮ้ยมาเริ่มนับ10 นาที <laughs> นับ10 นาที <laughs> แล้วว่าเป็นคนดูนับ10 นาทีเดี๋ยวผมระหว่างรอผลปีศาจเกิดเดี๋ยวผมฟาร์มรอเนาะ จะรีบแบบฟาร์มให้แบบเวลตันเลยพอเวลตันปุ๊บจะได้รีบไปแจกผลเนี่ย พอแจกผลเสร็จปุ๊บ ให้แบบพวกผู้เล่นใหม่เขาแบบได้ทำนู่นทำนี่ไง จะได้แบบไม่เหมือนเราโอ้โหนี่มันพ่อเทพบุตร ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยหรือว่าผมจะไปอ่าน Blox Fruits ดีวะเอ้ยแต่ Blox Fruits ผมแม่ง PVP ไม่เป็นนะเว้ยแต่แบบเฮ้ยยอดวิวมันเยอะมากเลยต้องแบบตอนสุ่มผลอะ หรือว่าผมจะทำคลิปแค่สุ่มผลดีวะ ผมน่าจะทำคลิปแค่สุ่มผล50ผลนั่นแหละ เพราะว่าดูแบบสุ่มผลแล้วแบบ คนดูมันเยอะอะมัน เขาลองกดเข้ามาดูกันอะ <laughs> เขาลองกดเข้ามาดูกันเว้ย เอาจริงว่าตอนคนดูเยอะอะผมแม่งโคตรดีใจเลยเว้ยแต่แบบ ผมจำได้ว่า subscribe ผม35เว้ยเสร็จปุ๊บมันลดลงมา1เว้ยแบบฮะ ใครแกล้งกูวะ ก็แบบ เฮ้ย บีบคอตัวเองตาย เฮ้ยโอ้โห ต้องไปเปิด level guardian ดูไหมเนี่ยว่าต้องฟาร์มเลเวลยังไง ฮึบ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  เฮ้ยตอนนี้2 นาทีแล้วเว้ยทุกคน โหเสียงคลิกเมาส์ก็ดังนะดูทรงเนี่ย ไม่ได้ตัดออกด้วย
5 hours later.
เฮ้ยพี่โมขอผลหน่อย ฮัลโหลได้ยินปะ
มึงไม่เข้าดีมา
กูอัดคลิปอยู่กูอัดคลิปแบบนี้แหละ
เอาไหม
เฮ้ยกูอยากได้ผลโมแม่งเอามาต่อยกูเนาะแม่งเอามาโชว์กูก็แม่งหมั่นเคี้ยวชิบหายกูบีบคอแม่งตายเลย
แล้วมาไว้แบบกับฟาร์มด้วยตัวเอง
เอ้ยเหี้ยแม่งรู้ได้ไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์แม่งไม่ดูคลิปกูแม่งรู้เฉยเนาะกูยังไม่ทันได้พูดหาอะไรเลย